สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลสคสอหรือ PDPC เดินหน้าผนึกกำลังจากทุกภาคส่วนเพื่อสร้างความแข็งแกร่งในการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของประชาชนไทยจัดงานผนึกกำลังเครือข่ายป้องกันและคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล PDPC Alliance Moving Forward on PDPA 2024 โดยมีนายประเสริฐจันทร์รวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือดีได้มอบนโยบายสําคัญในการปรับปรามการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลท่ามกลางยุคดิจิทัลที่เต็มไปด้วยความท้าทายพร้อมขับเคลื่อนการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลอย่างมืออาชีพพร้อมตั้งเป้าหมายสําคัญข้อมูลรั่วไหลต้องเป็นศูนย์ ในครั้งนี้เนี่ยเป็นการเราใช้ชื่องานว่าผนลึกกำลังบุคลากรที่เกี่ยวข้องในแวดวงการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับก็เป็นการสร้างความตระหนักรู้แล้วก็เป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับก็ถือว่าเป็นงานที่มีความสัมพันธ์เพราะว่าเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคลนี่เป็นเรื่องที่สัมพันธ์มากนะครับอันนี้เราจึงมีความจะเป็นต้องอสร้างความตระหนักรู้โดยตลอดครับ ได,ได้ทุกภาคครับทั้งภาคภาครัฐเองก็มาหลายหน่วยงานนะครับภาคเอกนชนก็มาอ,องค์กรท้องถิ่นก็มาเพราะว่าหน่วยงานเหล่านี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลทั้งสิ้นนะครับซึ่งเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าพิษชาชีพนี่ได้ใช้ข้อมูลที่รั่วไหลออกไปในการหลอกลวงพี่น้องประชาชน,นนะครับเพราะนั้นแล้วมันต้องมีการ ปรับปรุงองค์ความรู้โดยตลอดนะครับในการที่จะป้องกันไม่ให้ข้อมูลส่วนบุคคลนั้นถูกละเมิดได้อีกต่อไปต้องเรียนว่าตัวเลขที่เราได้ดําเนินการมาเนี่ยตั้งแต่ในรอบที่ผ่านมาดีขึ้นเรื่อยๆเ,เดิมเนี่ยสามสิบเปอร์เซ็นต์ล่าสุดนี่ตัวเลขที่มีการโลดไหลแค่หนึ่งจุดสี่แปดเปอร์เซ็นเท่านั้นเองนะครับไม่เยอะแต่เราเห็นว่าเราสามารถทํใ้ให้ให้น้อยลงกว่าน,นั้นได้โดยตั้งเป้าไว้ว่าในปีหน้าเนี่ยยังไงก็ไม่ให้เกิน ไม่ให้เกิน1%จะ0.9 0.8ต้องไม่ให้เกิน1%ถือว่าเป็นตัวเลขที่ที่เราก็ค่อนข้างพอใจนะครับก็เรามีศูนย์ที่เราเรียกว่าศูนย์ P.D. P.C. Eagle Eye ศูนย์นี้ก็จะเป็นเหมือนพยาอิวิทย์ที่คอยดูแลหน่วยงานต่างๆตรวจสอบช่วยเหลือมันเป็นพี่เลี้ยงแล้วก็คอยตรวจสอบการร่วงละเมิดข้อมูลอันนี้เรื่องหนึ่งสองเนี่ย ผมได้สั่งการให้มีการปรับปรุงกฎหมายที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการละเมิดข้อมูลก็ในเรื่องของการเพิ่มโทษแล้วก็เพิ่มองค์ประกอบต่างๆที่สําคัญนะครับก็จะเป็นเรื่องหลักๆแล้วก็เราได้ทํางานร่วมกับองค์กรต่างๆอย่างต่อเนื่องที่ผ่านมาเนี่ยภาคเอกชนก็ดีเนี่ยอย่างเช่นสมาคมประกันภัยอย่างนี้สมาคมธนาคาร แล้วก็อีกหลายแห่งนะครับก็ได้มามาทํางานร่วมกับเรามาโดยตลอดนะครับในการให้ความรู้แล้วก็ในการที่มีหน่วยงานไหนสงสัยเนี่ยว่าหน่วยงานตัวเองจะถูกละเมิดก็มามาแจ้งเราได้ต้องต้องยื่นครับมันเป็นพรบอยู่นะครับเออมันแก้พรบอ๋อมันเป็นพระราชบัญญัติเอเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ได้มีการเสนอพรบแล้วนะครับแล้วก็ต้องเรียนว่ามีการโทษโทษจะให้หนักขึ้นหนึ่งปีเป็นห้าปีนะครับ เพราะว่าปีหน้านะปีนี้อาจจะอาจจะไม่ทำน่ปีหน้าอาจจะทำเพ็พยายามเร่งอยู่